หลายๆคนอาจจะเคยพยายามหาไอเดียวิธีสร้างรายได้มาหลายอย่างที่ไม่ใช่งานประจำเพื่อที่อยากจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเลยลองถามจากคนนู้นคนนี้ search หาในเน็ตแต่ส่วนใหญ่จะมีแค่วิธีการคร่าวๆไม่มีเนื้อหาเชิงลึกไม่มีคนพาลงมือทำแถมความเสี่ยงก็สูงกูจะเสียเวลากูจะเสียเงินเปล่าๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดแบบนั้นคิดมากไม่กล้าลงมือทำไม่มั่นใจในตัวเองแต่ด้วยจังหวะชีวิตผมเลยได้ลองทำอะไรหลายอย่างทั้งขายของรับจ้างลองทำงานบริษัทใหญ่บริษัทสตาร์ทอัพหรือลงทุนตลาดต่างๆหรือทำอสังหาบางอย่างก็เจ๊งบางอย่างก็ไปได้ดีแต่พอทำมากพอผมก็เลยเจอทางที่ใช่และทำเงินหลักแสนได้ตั้งแต่ยังเรียนและมาจนถึงปัจจุบันผมเลยจะมาแชร์ roadmap ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ต่อยอดสร้างรายได้ 5-6 หลักและถ้าไปถูกทางอาจจะมากกว่านั้นไม่ว่าคุณจะกำลังทำงานประจำหรือทำอะไรอยู่ก็สามารถทำควบคู่ร่วมได้ไปเริ่มกันเลยสิ่งแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจคือ concept การหาเงินให้ได้แบบไร้เพดานนั่นก็คือรายได้เท่ากับค่าบริการคูณจำนวนลูกค้าคูณจำนวนซื้อซ้ำนี่คือรูปแบบที่เราจะทำให้เพดานรายได้ของเราสูงขึ้นให้เห็นภาพคร่าวๆยกตัวอย่างถ้าคุณทำงานประจำรายได้เดือนละ 30,000 บาทนั่นคือค่าบริการของนายส่วนจำนวนลูกค้าก็คือบริษัทที่ว่าจ้างนับว่าเป็นตัวเลข1ส่วนการซื้อนั่นก็คือเดือนละ1ครั้งพอเอามารวมกันคุณก็จะได้เงินเดือนละ 30,000 บาทนั่นเองลองมาเปรียบเทียบกับคนที่รับจ้างหรือทำฟรีแลนซ์ยกตัวอย่างถ้าคุณรับจ้างเขียนบทความชิ้นละ 2,500 บาทมีลูกค้า 15 คนคนละ 2 งานเดือนหนึ่งคุณก็จะได้ 75,000 บาทสังเกตเห็นอะไรไหมการเพิ่มรายได้ให้เพดานสูงขึ้นคุณจะต้องเพิ่มค่าบริการหรือเพิ่มจำนวนลูกค้าไม่ก็การซื้อซ้ำถึงจะทำให้รายได้มันมากขึ้นผมมีเพื่อนที่เป็นฟรีแลนซ์รับถ่ายรูปเดือนหนึ่งรายได้เป็นแสนๆหรือบางคนเป็นนายหน้าอสังหาเดือนหนึ่งปิดได้ 2-3 เคสก็ได้ค่าคอมแบบอิ่มๆแต่ว่าถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่เพดานรายได้ของคุณมันจะค่อยๆโตขึ้นโดยเพิ่มตรงที่ค่าบริการอย่างปีนี้ 30,000 ปีหน้า 35,000 และอีก 5 ปี 70,000 แล้วแต่สายงานที่คุณทำแต่คุณจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนลูกค้าหรือเพิ่มการซื้อซ้ำได้เลยเพราะว่าตัวคุณได้พลีกายถวายให้กับลูกค้าคนเดียวแล้วนั่นก็คือบริษัทที่คุณรักนั่นเองฮ่าฮ่าซึ่งงานประจำก็สามารถทำรายได้หลักแสนหรือหลักล้านได้เลยบางคนทำงานประจำมา 20 กว่าปีเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามตำแหน่งจนขึ้นหลักแสนหรือเป็น CEO ก็ทำเงินเดือนหลักล้านแต่สิ่งที่แลกมาก็คือความเครียดมหาศาลกับปริมาณงานที่เพิ่มพูนตามกาลเวลาเช่นกันแล้วก็พันธะทางด้านเวลาที่ต้อง all in ให้กับลูกค้าที่ชื่อว่าบริษัทแต่ก็ขึ้นกับเป้าหมายว่าคุณทำงานประจำเพื่ออะไรบางคนเพื่อความมั่นคงบางคนเพื่อสวัสดิการบางคนเพื่อหน้าตาหรือเพื่อเงินต่างกันไปอันนี้ผมไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนมาลาออกจากงานประจำนะแต่อยากจะบอกว่าการเพิ่มรายได้ให้เพดานสูงขึ้นจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนลูกค้าและจำนวนการซื้อซ้ำและงานประจำเป็นตัวเลือกแรกที่ดีมากๆในการบ่มเพาะทักษะและประสบการณ์คุณสามารถไปหาความรู้ที่มีคนมาสอนพร้อมจ่ายตังค์ให้ด้วยมีแต่ win กับ win ถ้าคุณทำอะไรไม่เป็นเลยแถมข้างในนั้นถ้าคุณเลือกอยู่ถูกที่อาจจะได้เส้นสายความสัมพันธ์ที่ต่อยอดได้ในอนาคตอีกด้วยแต่สิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจคือคุณทำงานนั้นไปทำไมและวางภาพชีวิตตัวเองในอนาคตเป็นยังไงบ้างคงไม่มีใครตะโกนออกมาอย่างเต็มภาคภูมิว่าอายุ 50 ปีผมอยากจะตื่นเช้ายิ้มแป้นเพื่อไปออฟฟิศนั่งสั่งงานลูกน้องขับรถฝ่ารถติดทุกวันช่างบันเทิงเหลือเกินคุณคงไม่ได้พูดออกมาแบบนั้นจากใจใช่ไหมเหลือจะมีก็ได้ ช่วงหนึ่งผมก็เคยมีความคิดที่ว่าจะทำงานประจำยาวๆ กินเงินเดือนเดือนละแสนก็พอใจละ ทำงาน9โมงถึง5โมงอาทิตย์ละ 5 วัน จากนั้นก็เสพสุขกับช่วงเวลาที่เหลือชีวิต happy ending จนผมลองทำหลาย ๆ อย่างแล้ว จึงเข้าใจว่าผมอาจจะไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนั้น และถ้าคุณยังอยากมีเวลามากพอในวันข้างหน้า หรือไม่ได้อยากใช้ชีวิตวน loop จนแก่เฒ่าเศร้าเหงาหงอย คุณอาจจะต้องเลือกเดินทางเร็ว ย้ำว่าทางเร็วไม่ใช่ทางง่าย ซึ่งมันก็ต้องเหนื่อยแน่นอน ในการเริ่มทำสิ่งใหม่ ๆ การก้าวกระโดดออกจาก comfort zone เพื่อทำเป้าหมายจากใจจริง ที่ไม่ได้อิงทางเลือกของสังคมหมู่มาก หลังจากที่คุณมีประสบการณ์มีความรู้หรือบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจากงานประจำหรือขวนขวายด้วยตัวเองมาก่อน คุณต้องนำสิ่งนั้นมาต่อยอด เริ่มจากการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าคุณรับงาน ผมไม่ได้หมายถึงงานอย่างว่านะ หมายถึงงานที่แก้ปัญหาให้ใครบางคน หรือคนบางกลุ่ม เช่นการเขียนบทความ เขียนโปรแกรมตัดต่อ รับจ้างทำการตลาด ยิ่งคุณแก้ปัญหาให้คนได้มาก ผลตอบแทนก็จะมากตาม ช่วงแรก ๆ อาจจะหาลูกค้ายากถ้าคุณเป็น nobody ไม่เคยมีตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือไม่มีเส้นสายให้เข้าถึงงานได้ไว คุณต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า portfolio หรือโปรไฟล์เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าคุณมีประสบการณ์อะไรบ้าง ซึ่งโปรไฟล์จากงานประจำก็สามารถใช้ได้ หรือถ้าคุณเคยไปทำอะไรสุดยอดมาก็ควรเขียนไว้ แต่ถ้าคุณแทบไม่มีอะไรเลยจริง ๆ ผมแนะนำให้คุณทำฟรีๆ หรือไม่ต้องเอาค่าตัวมากในช่วงแรก มันอาจจะรู้สึกขัดใจแต่การทำแบบนี้เป็นทางที่ไวที่สุด อย่างตอนที่ผมไปฝึกงานบางที่เพื่อเรียนรู้ทักษะ หรือนำมาเป็นโปรไฟล์ ผมโฟกัสสิ่งที่จะได้ในระยะยาว ไม่ใช่ตัวเงิน ผมก็บอกกับเขาเลยว่าพี่ครับ ผมอยากลองทำงานนี้ ส่วนเรื่องเงินผมไม่ได้ซีเรียสแต่ขอเป็นประสบการณ์ที่จะได้ หรือนำมาใส่โปรไฟล์นะครับประมาณนี้ นี่คือวิธีเริ่มต้นช่วงแรกๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่พอเวลาผ่านไปผลงานคุณดี มีคนเชื่อถือมากขึ้น มีการบอกต่อว่าเฮ้ยน้องคนนี้ทำงานดีใส่ใจรายละเอียดสร้างยอดขายให้ลูกค้ารัวๆ จากนี้การหาลูกค้าก็จะง่ายขึ้น ทีนี้คุณก็ไม่ต้องง้อคนอื่นๆเหมือนช่วงแรกๆเพราะบินเหนือลมเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่ว่าถ้าคุณทำงานประจำอยู่ต้องลาออกเพื่อมาทำอะไรแบบนี้เลยเหรอ มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า จะแน่ใจได้ไงว่าจะมีลูกค้า ฉันไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลย ข่าวดีคือ คุณสามารถทำควบคู่งานประจำได้ แต่เตรียมเหนื่อยพลีกายถวายชีวิตได้เลย แต่ก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อาจจะต้องพึ่งการบริหารเวลาให้ดี ยกตัวอย่างทำงานประจำกินเวลาชีวิตไปแล้ว 5 วัน 9 โมงถึง 5 โมง คุณเสียไปแล้ว 8 ชั่วโมง รวมกับเวลานอนก็ 16 ชั่วโมง บวกกับเวลาอาบน้ำกินข้าว ผมตีให้แบบน้อยๆเลย เหลือ 4 ชั่วโมงต่อวัน กับเสาร์อาทิตย์เต็มวัน คุณก็สามารถใช้เวลาส่วนนี้มาสร้างบางสิ่งบางอย่าง ฝรั่งมักจะเรียกว่า build the empire หรือการสร้างอาณาจักร ผมไม่อยากให้คุณวางตำแหน่งสิ่งที่คุณกำลังจะทำจากนี้ว่ามันคือฟรีแลนซ์ แต่ให้มองเกมนี้แบบผู้ประกอบการ เราจะไม่ใช้เวลาแลกเงินไปตลอด หรืออาจจะเป็นช่วงหนึ่งหรือเป็นช่วงใหญ่ๆ แล้วแต่ความตั้งใจในการทุ่มเทส่วนนี้ของคุณ หลังจากที่คุณทำสิ่งนี้มานานพอจนมีรายได้ที่มากกว่างานประจำ จุดถัดไปขึ้นกับว่าคุณจะลาออกมาทุ่มเทเต็มที่มากกว่านี้หรือเปล่า หรือยังไม่รู้สึกปลอดภัยมากพออันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจสิ่งถัดไปต้องทำก็คือการสร้างระบบ ถ้าที่ผ่านมาคุณรับงานแก้ปัญหาให้คนได้คนละ 10,000 เดือนหนึ่งคุณรับได้ 20 คนก็จะได้ 200,000 แต่คุณแยกร่างไม่ได้มากไปกว่านี้ คุณต้องใช้เลเวลเลตหรือเวลาของคนอื่น โดยการสร้างทีมให้คนอื่นมาทำสิ่งที่เราไม่ได้จำเป็นต้องทำมาก อย่างเช่น งานตอบข้อความลูกค้า จ้างเลขา และคนที่มาทำงานแบบเดียวกับเรา เพื่อรับลูกค้ามากขึ้นและเป็นระบบมากขึ้น จากเดิมคุณรับได้ 20 คน ตอนนี้กลายมาเป็น 200 คน รายได้ก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ตามขนาดของระบบที่คุณสร้าง ตาม concept ตอนต้นว่าการหาเงินแบบไร้เพดาน ที่มาจากรายได้เท่ากับค่าบริการคูณจำนวนลูกค้า คูณจำนวนซื้อซ้ำยังจำกันได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณทำระบบออกมาได้ดี มันจะไม่ใช่รายได้แค่ 5-6 หลักแต่หลายหลักมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ในอนาคต ให้เห็นภาพการผจญภัยที่ผ่านมาตามแบบหนังสือเงิน 4 ด้านของพ่อรวยสอนลูก คุณเริ่มที่ E หรือการเป็นลูกจ้าง จากนั้นก็มากลายเป็น S Freelance หรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และกลายเป็น B ที่อยู่ฝั่งขวา หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีระบบ ใครที่อยากเจาะลึกในเรื่องหนังสือเดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มเติม หลังจากข้ามมาอยู่ฝั่ง B และเป็นผู้ประกอบการที่มีธุรกิจวิ่งได้เอง และอาจจบแบบ Happy Ending เดี๋ยวก่อน ที่ผมเล่ามาอาจจะเป็นเคสที่ผลลัพธ์ออกมากลางๆ ไม่ได้โชคดีจนเติบโตหวือหวา หรือซวยเสียเวลาทุกอย่างสูญเสียเปล่า เพราะงั้นคุณต้องเข้าใจในสภาพตลาดปัจจุบันสร้างผลลัพธ์ให้ดีที่สุด โดยอย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้โลกของเรามันมีโอกาสเต็มไปหมด ใครจะทำอะไรก็ได้เพราะมีออนไลน์ หลายๆคนก็เลยอาจจะทำอะไรออกมาซ้ำกันเต็มไปหมด แต่ก็มีข้อดีคือยุคนี้ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กอีกต่อไป แต่เป็นปลาเร็วกินปลาช้า จากนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ยืนเหนือกว่าคนที่รับจ้างเหมือนกัน อย่างเช่น ตอนแรกคุณรับจ้างทำการตลาดขยายใหญ่จนเป็น Marketing Agency คุณต้องทำให้ตัวเองแตกต่างจากคู่แข่งเจ้าอื่น ไม่ว่าจากการทำ branding ของตัวเอง สร้างเส้นสายรู้จักผู้ใหญ่ในวงการทำงานออกมาให้ Exclusive กว่าชาวบ้าน สิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดขายที่คนอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ อย่างหลายคนอาจจะเห็นผมสร้าง branding จากคลิปสั้นที่ผ่านมา จากการทำ role play การเงิน เล่าประสบการณ์อสังหา หรือว่าเป็น partner กับคลับการเงิน Cash Flow Club ที่ certify จากคนเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ผมก็นำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมาสร้างความแตกต่าง และเป็นจุดขายของตัวเอง เห็นภาพกันปะ คร่าวๆนี่ก็เป็น roadmap หรือ blueprint ภาพรวมในการสร้างรายได้ 5-6 หลักหรือมากกว่านั้น ที่ทุกคนสามารถทำได้จริง และผมหรือหลายๆคนรอบตัวก็ใช้วิธีการนี้ในการขยายความเป็นไปได้ต่างๆ เข้ามาในชีวิต ผมเข้าใจว่ามันอาจจะยากมากๆในช่วงแรกในการทำทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียว ต้องพยายามต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีให้เป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่จนน่าตกใจ แต่ผมเชื่อว่าทุกๆ คนสามารถทำได้ และนี่เป็นคลิปแรกที่ผมมา sharing สิ่งเหล่านี้ ผมมีโบนัสสำหรับทุกคนที่ติดตาม ไม่ว่าจะมาจากคลิปสั้น หรือดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก เป็นคลาสการเงินส่วนบุคคลฟรีจากทาง Cash Flow Club ที่ออกแบบตั้งแต่วิธีการตั้งเป้าหมาย วิธีการเลือกเครื่องมือทางการเงินในการต่อยอด พร้อมไปถึง template ในการออกแบบความสำเร็จจำนวน 4 EP ซึ่งจะเรียนในกลุ่ม Facebook ปิด แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ให้ทุกคน ไว้สำหรับคนที่ตั้งใจและอยากเปลี่ยนแปลงหรือยกระดับชีวิตจากตัวอย่างแนวทางที่ผมได้เล่าไป เพราะถ้าเรียนแล้วไม่ได้ลงมือ no action เท่ากับ no result ผลลัพธ์ก็อาจไม่ได้เกิด จึงจะมีการพูดคุยและกรอกฟอร์มเบื้องต้นสำหรับตัวคลาสฟรี และอีก offer หนึ่งจะเป็น Cash Flow Club Workshop ผ่านบอร์ดเกมของคนเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ให้ทุกคนได้วางแผนเส้นทางการเงินของตัวเองเต็มวัน พร้อม connection นักธุรกิจนักลงทุนในงานหลักล้าน พร้อมบุฟเฟ่โรงแรม โดยมีค่าเรียนแค่หลักพันต้นๆ ถ้าทุกคนคิดว่า offer ไหนตอบโจทย์เป้าหมายของตัวเองก็สามารถดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คำอธิบาย หรือสแกนภาพที่ขึ้นนี้ได้เลย จากนี้ผมจะมาแชร์เรื่องการเงินการลงทุนธุรกิจแบบจัดเต็มมากขึ้น เพราะคลิปสั้นมันยัดเนื้อหาอะไรไม่ได้เลย ใครที่อยากรู้เรื่องไหนและต้องการพัฒนาด้านใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ หรือคลิปนี้อยากให้ปรับปรุงส่วนไหนรู้สึกยังไงก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย ไว้เจอกัน